ก็วันนี้เดี๋ยวจะมา reaction การ์ตูนช่องของตัวเองนะครับผมแล้วก็จะบอกว่ามีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยอะไรอยู่ในการ์ตูนของตัวเองกันบ้าง ไปดูกันเลยครับ
วาดบ้านให้กูหน่อยดิ ต้องส่งครูวันพรุ่งนี้
อ่ะ เสร็จแล้ว
เชี่ย แล้วหน้าต่างมันไปไหนวะ
บ้านยุคใหม่มันไม่มีหน้าต่างกันแล้ว
นี่ยุคยุค
อืม
เฮ้ย
ยุคแรกนี่ยังเป็นแบบ
แต่กูอยากได้บ้านสองชั้นว่ะ
ยังทำเสียงไม่ค่อยเก่งอยู่เลยนะยังแบบ
แล้วก็ไม่บอกกูตั้งแต่แรก
ก็ไม่บอกกูตั้งแต่แรก
อ่ะ ได้ยัง
เออ เฮ้ย มึงลงสีให้กูด้วยดิ
นี่มึงกะจะไม่ทำอะไรเลยใช่ไหมเนี่ย เอาเสร็จแล้ว
เฮ้ย แต่ว่ามันโล่งไปหน่อยวะ มึงใส่ที่จอดรถให้ด้วยดิ
อืม ได้
อืม
กูว่ามันต้องมีรั้วบ้านด้วยว่ะ
คือคือภาพมันหายไปค้รึ่งหนึ่งมันไม่เต็ม
ได
เพราะสมัยก่อนอะทำทำลงแต่ใน TikTok เพราะฉะนั้นมันจะมีแบบ
เออเออแบบนี้แหละแจมแจมแจมเฮ้ย มึงวาดสัตว์เลี้ยงให้กูด้วยดิวะ
มึงจะเอาสัตว์อะไรล่ะ
เป็นแบบเป็นแนวตั้งเป็นคลิปแนวตั้ง
อะไรก็ได้ใส่ใส่มาเหอะ เฮ้ย ไหนๆก็ไหนๆละ มึงใส่คนเข้าไปด้วยได้ปะวะ มันจะได้ดูเป็นบ้านไง
จัดไปดิ
แบบนี้กูต้องได้คะแนนเต็มแน่เลย
อืม
แต่ถ้าแบบนี้ฝนตกบ้านมึงน้ำท่วมเลยนะ
เสียงภูวลิตตอนแรกๆนี่แบบ
แล้วกูต้องทำไงวะ
เสียงตลกนี่ไง
ไม่ได้เลยอ่ะ
จบ น้ำไม่ท่วมแล้ว
เนี่ยจบน้ำไม่ท่วมแล้ว
โอ้ยขอบคุณมากเดี๋ยวพรุ่งนี้กูเอาไปส่งครูเลย ไอเด็กชายสมศักดิ์ บ้านพ่อมึงวาดแบบนี้เหรอมึงมึงวาดแบทแมนให้กูหน่อยดิ
ไอเด็กชายสมศักดิ์บ้านพ่อมึงวาดแบบนี้เหรอ
จะเอาไปส่งครูวันพรุ่งนี้
อีกแล้วเหรอ
เออ
อ่ะ เสร็จแล้ว
โห มึงลงสีให้กูเลยเหรอวะ
ถ้ากูไม่ทำมึงก็ให้กูทำอยู่ดีปะ
อืม
เริ่มแล้วเสียงภูวลิตเริ่มเริ่มเปลี่ยนเปลี่ยนไปบ้างแล้วเพราะว่า
กูว่ามันผอมไปว่ะแบทแมนมันต้องดูแข็งแรงกว่านี้หน่อยปะวะ
เหมือนครั้งที่สองก็เริ่มแบบเริ่มดัดดัดมากขึ้น
อ่ะ แข็งแรงขึ้นยัง
อ่ะแข็งแรงขึ้นยัง
แบทแมนมันรวยนะเว้ย โง่เฮงมันน่าจะดูรวยกว่านี้ปะวะ
อ่ะ งั้นกูจัดแบบนี้ให้เลยแล้วกัน
เออ แบบนี้แหละดูรวยหน่อย
เริ่มแล้วเริ่มมาละ
แต่กูรู้สึกว่าหน้ามันดูหวาน
นี่ไม่ได้ดูนานกลับมานั่งดูคิดถึง
อืม
ไปว่ะมึงทำให้หน้ามันดูดุกว่านี้หน่อยได้ปะวะ
เหมือนกันนะเนี่ยแบบ มันแบบ สองปีแล้วมั้ง
อ่ะอย่างนี้ดูยัง
เฮ้ยไหนๆก็ไหนๆละ กูขอหูยาวกว่านี้อีกนิดได้ปะวะ
ตั้งแต่เขาคนนี้อยู่อ่ะจนตอนนี้เขาคนนี้ไม่อยู่แล้วอ่ะ
อ่ะ
เฮ้ย เอายาวกว่านี้อีก
ยาวสะใจมึงยัง
มึง รอบนี้กูต้องได้คะแนนเต็มแน่
เดี๋ยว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  ถ้าครูถามว่าใต้หน้ากากแบทแมนมันเป็นแบบไหน มึงจะตอบยังไงอะ
เออ แล้วกูต้องตอบไงวะ
อืมตอบไง
เฮ้ย
นี่ไง
อืม
ถอดหน้ากากมันก็เป็นแบบนี้ไง
ถอดหน้ากากมันก็เป็นแบบนี้ไง
อ๋อ ไอ้นี่คือเหตุผลที่แบทแมนมันต้องมีหูใช่ไหม เฮ้ย มึงแม่งโคตรเก่งเลยว่ะ
เฮ้ยมึงแม่งโคตรเก่งเลยว่ะ
เด็กชายสมศักดิ์ไปพบอาจารย์ที่ห้องฝ่ายปกครอง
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 โดนแล้ว
นายสินะ ที่ชื่อสมศักดิ์
อ่านี่ตอนนี้เป็นตอนแรกที่เจษฎาโผล่มา
คนที่วาดรูปจนคุณครูเรียกพบ คนดังของโรงเรียน
ตอนนั้นนะจำได้เลยว่าเสียงเจษฎาพากยากมากตอนนั้นยังไม่ชิน
เข้าห้องปกครองอะ คนเขาพูดกันว่านนายวาดรูปเก่ง
อืม
มาลองแข่งกับฉันดูสักครั้งไหมล่ะ
นี่นี่ก็ยังทำเสียงเจษฎาไม่ชัดเลยนะยังแบบ
จะได้รู้กันไปเลย ว่าใครเก่งกว่ากัน
ยังแบบยังไม่ชัดเลย
แข่งวาดรูปอะอย่ามัวรอช้าอยู่เลย รูปแรกฉันขอท้าแข่งวาดรูปทรงกลม เป็นยังไงล่ะ
เนี่ยเสียงเจษฎาก็ยังไม่
รูปวาดของฉัน
อืม
เป็นยังไงล่ะ
ทั้งแฝงและเงาสมบูรณ์แบบ
แต่ตอนนั้นคือรู้สึกเจ็บคอมากแล้วอะ
วาดวงกลมก็พอวาดได้อยู่นะ
นี่เลยวาดง่ายๆ
ไว้ง่าย
ตอน
อะไรกัน
ว่า
เด็กๆเลย
นี่มันโคตรกระจอกเลย ใช้เหรียญสิบวาดรูป นี่มันไม่ใช่ตำนานอย่างที่เขาล่ำลือกันนี่
นี่เสียงเจษฎาเราเหรอวะเนี่ย
ขอเก็บเงินแป๊บนึงก่อนนะ เดี๋ยวไม่มีซื้อขนม
เออเขาเก็บนึง
ฮะ หรือว่าการที่เจ้านั่นใช้เหรียญวาดวงกลม
แต่ละตัว
มันจะสื่อถึงว่าใครมีเงินก็สามารถสร้างได้ทุกสิ่งอย่างนั้นเหรอ
โห
เจ้านี่มันล้ำลึกยิ่งนัก
จินตนาการ
โจนี่
งั้นรูปต่อไป ฉันขอท้าวาดรูปรถ
โอ้เสียงสม
ในห้องของฉันน่ะไม่มีใครวาดรูปรถสวยไปกว่าฉันแล้ว
เจษฎาจริงปะเนี่ย
อืม รถเหรอ เอ๊ะ มันวาดยังไงนะ
เอ๊ะมันวาดยังไงนะ
ประมาณนี้มั้ง นี่มันจะมาไม้ไหนกันเนี่ย รูปอะไรกัน อุบาทสิ้นดี แต่เดี๋ยวก่อน มันต้องมีอะไรซ่อนเอาไว้ ขนาดของรถจากใหญ่ไปหาเล็ก ฮะ รถที่ลดขนาดลงไปเรื่อยๆ
อือหือ
รถไหนรถ
รถในรถบ้านะ
สุดยอดแล้วพี่ไม่มีคิดได้
มันคิดอะไรที่แฝงนัยยะ
รถ
ไงเนี่ย
ขนาดนี้ได้ยังไงกันเจ้านี่ไม่ได้วาดแค่รถ
ธรรมดาพี่ฟิล์ม
แต่แฝงถึงการลดขนาดลงไปด้วย
ต้องติงต้องพอตัวฮะ
งั้นรูปสุดท้าย ฉันขอท้าให้วาดรูปตัวละครในเกมที่ชอบที่สุดฉันจะขอใช้ความสามารถทั้งหมดที่ฉันมีลงไปในภาพนี้ไปเลย
โอ้โห เจษดาเสียงนายยังไม่ได้เลย ไปฝึกมาใหม่เจษดา
ฉันเลือกนายเลยนะ มาริโอ
ฉันเลือกนายแล้วนะมาริโอนี่ต้องแบบนี้สิ
เป็นยังไงล่ะยอมแพ้หรือยังเออ ฉันต้องไปขึ้นเรียนแล้วอะไว้มาวาดเล่นกันใหม่นะไปละ
เออฉันต้องไปขึ้นเรียนแล้วนะ
กระดาษเปล่า มันหมายถึงอะไรกัน เจ้านี่ไม่มีตัวละครเกมที่ชอบอย่างนั้นเหรอ หรือว่าคนระดับมันไม่เล่นเกมกันแล้ว เจ้านี่มันคือตำนานจริง
โอ้โห
อืมตำนานเป็นตำนาน
ๆฝากไว้ก่อนเถอะสมศักดิ์ ฉันจะต้องชนะนายให้ได้
โอ้โหเสียงเจษดา
มึง เมื่อกี้มีคนมาท้าแข่งวาดรูปกับกูด้วยว่ะ
แข่งว่าใครวาดเหี้ยกว่ากันนะนะ
โอ้ย
วาดรูปให้หน่อยดิ
อันนี้คำหยาบนะฮะปัจจุบันไม่มีแล้ว
รอบนี้ครู
ไม่ควรใช้
นะครับ
สั่งให้วาดอาชีพใน
นะคะ
ปัจจุบันนี้ไม่มีใน
ฝันว่ะ
แล้วมึงอยากเป็นอะไรอ่ะ
ช่องเลยนะครับ
กูอยากเป็นตำรวจ
เป็นโจรดีกว่ามั้งมึงอ่ะ
อุ้ยสมศักดิ์อยากเป็นตำรวจ
แค่วาดรูปยังทุจริตเลย
ใช่ครับก็สมศักดิ์อยากเป็นตำรวจมาตั้งนาน
อ่ะเสร็จแล้ว
ทำไมต้องเบ่งกล้ามวะ
แล้วฮะ
จะได้ดูแข็งแรงแข็งแรงไง
มีเกริ่นไว้ตั้งนานแล้ว
อ๋อ
เฮ้ย งั้นมึงใส่คนร้ายให้กูสักคนได้ปะวะ เหมือนกูเพิ่งจับคนร้ายได้อะ
แบบนี้เป็นไง
แต่ถ้าเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบมันน่าจะดูดีกว่าปะวะ
เหมือนเสื้อภูวลิต
แล้วมึงไม่บอกกูตั้งแต่ทีแรกวะกูจะได้ไม่ต้องวาดเครื่องแบบ
ก็ถึงบอกไงครับว่าทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันหมดฮะมันมัน
อืม
มัน
เนี่ย
ลิงก์ถึงกัน
ชุดนอกเครื่องแบบ
โห แม่งโคตรเชยเลยว่ะ เอาชุดเท่ๆหน่อยดิ
แล้วมึงอยากได้ชุดแบบไหนอ่ะ
กูอยากได้ชุดที่มันดูกล้าหาญกล้าหาญหน่อยว่ะ
งั้นแบบนี้
เออ แบบนี้แหละ ยอดตำรวจสมศักดิ์ผู้กล้าหาญ
อืม
แต่กูทำให้มึงดูกล้าหาญกว่านี้ได้อีกนะ
จริงเหรอ เอาดิ เอาดิ
นี่ไง
นี่นี่เสียงภูริศก็เริ่มแปลกไปอีก
สุดยอดแห่งความกล้าหาญ
เออ
ยอดตำรวจสมศักดิ์มือ
แบบนะ
เออ
ปราบจระเข้
ชอบอ่ะสมศักดิ์มือปราบจระเข้
เด็กชายสมศักดิ์ครูอยากให้คำแนะนำเกี่ยวกับอาชีพในฝันของเธอซะหน่อยนะ
สักมือปราบจระเข้
มึง
อืม
งานกลุ่มรอบนี้วาด ยู เอฟ โอ กันดีกว่า
โอเค โอเค ได้ได้
โอเคโอเคได้ได้โอ้โหเสียง
เอ้า มึงวาดสมดแล้วอะงานกลุ่มให้กูวาดอะไรบ้างดิ ลบก่อน ลบก่อน
อ่ะ
โอ้โห
นี่กูวาดบ้านตรงนี้เหมือน
จากสวย
ยู เอฟ โอ มันจะมาทักทายมนุษย์ไง
เปล่า มันไม่ยิงเลเซอร์ใส่น่ะ
งั้นต้องมีเครื่องบินรบบินมาช่วย
ยู เอฟ โอ ก็ปล่อยเอเลี่ยนออกมาโจมตี
เครื่องบินก็ทิ้งระเบิดตุ้ม ตุ้ม ตุ้ม
นี่อะไรวะเนี่ย
ลอยระเบิดไง
มึงว่ามันเริ่มเละแล้วปะวะ
เฮ้ย ไม่หรอกเนี่ยกำลังสวยเลย
มึงว่ามันเริ่มเละแล้วบอกว่า
งั้นพอโดนระเบิดเสร็จแล้วมันก็ต้องแบบนี้แหละ
อะไรวะเนี่ย
ๆมาละ
ประตูฉุกเฉินไง ทางออกสองฝั่ง
และไอ้นี่อ่ะ
ที่ระบายควันก็โดนระเบิดไปไม่ใช่เหรอ
งั้นกูต้องเติมไฟเข้าไป มันจะได้ดูสมจริง
กูว่าเนี่ยเละแล้ว
แล้วเอาไงดีวะเนี่ย
อืม กูว่ามีทางแก้ทางเดียวว่ะ
อือหือ
อ่ะ เนี่ยแหละ เอาไปส่งครู
ไอ้นี่อะไรวะเนี่ย
ก็บ้านมันโดนยิงเลเซอร์ไปไง ก็เลยเหลือแต่ซาก
อ่าและไอ้ไอ้น้ำตาลน้ำตาลเนี่ย
มันเป็นแสง ตอนกำลังขึ้นบินนะมึงอย่าไปคิดมาก
อย่าไปคิดมากนะ
โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวกูเอาไปส่งครูเลย
มองได้อยู่ได้อยู่
เด็กชายสมศักดิ์ เธอกับเพื่อนวาดหมูกระทะได้สวยมากเลยนะ
อืมจริงจริง
เปล่าครับครู นี่ ยู เอฟ โอ วาดโวลเดอมอร์ให้หน่อยดิ
นะฮะ
จะเอาไปส่งครูวันพรุ่งนี้
อะไรคือวอดมวะ
โวลเดอมอร์
วอดม
พ่อมดน่ะในแฮร์รี่พอตเตอร์ไง
โวโดโม เออนี่เสียงสมศักดิ์เริ่มเริ่มชัดขึ้นมาแล้วนะ
อ๋อ รู้แล้วรู้แล้ว
อืมเริ่มเหมือนเริ่มเหมือน
อ่ะ
เริ่มเริ่มเหมือน
ปัจจุบัน
เสร็จแล้ว
ปัจจุบันแล้ว
เฮ้ย ไม่ใช่แล้วอะไร
แต่ภูริศยัง
อืม
เนี่ย มึงเคยดูปะเนี่ยแฮร์รี่พอตเตอร์อะ
เคยนะแต่จำไม่ค่อยได้แล้วว่ะ
เอาไม่เอาไม่เอาไม่
เคยน่าแต่จำไม่ค่อยได้แล้วอะ
โวลเดอมอร์หน้ามันจะผอมๆ หัวโล้นๆ สายตาดุร้าย จมูกแบนๆ มีรอยยิ้มน่ากลัว ถือไม้กายสิทธิ์แล้วก็ใส่ผ้าคลุมสีดำ
อ่ะ แบบนี้ใช่ไหม
เออแบบนี้แหละแต่ท่ายืนมันไม่เท่เลยว่ะเอาท่าเท่ๆหน่อยดิ
จะบอกว่า สมัยก่อนอะคลิปแบบเนี้ย ทำวันเดียวเสร็จนะ
เรื่องมากจังวะ
อืม
คือแบบหนึ่งหนึ่งคลิปเนี้ยทำวันเดียวเสร็จแบบนั่งวาด
อ่ะอ่ะ ได้ยัง
สวยงาม
นั่งตัดนั่งอะไร
แต่ว่ามันไม่มีหูแล้ววะไอ้วอดมอเนี่ย
เออ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ะ เหมือนจะมีนะ หูแหลมๆมั้ง
แล้วดวงตา
เอาแล้วไง
อืม ก็มีนะ
กูรู้แล้ว กูเคยดูอยู่เรื่องเนี้ย
พี่ฟิล์มเคยดูคลิปนี้ไปกี่รอบแล้วเนี่ยพี่ฟิล์ม
แต่ไอ้นี่มันไม่ใส่เสื้อผ้านะ
โหไม่ต่ำกว่าห้า
เฮ้ย มึงไปดูภาคไหนมา
โอ้ย จริงเหรอเนี่ย
กูจำได้ ไอ้นี่มันไม่ใส่เสื้อจริงๆ
<laughs> ช่วยกันปั๊มนะฮะช่วยกันปั๊มยอดวิว
อ่ะอ่ะอ่ะงั้นงั้นเปลี่ยนให้เหมือนในหนังหน่อยแล้วกัน
นี่ไง
อืม
เหมือนในหนังเป๊ะ ใส่แหวนเข้าไปอีกวงด้วย
แหวนนี่มาไงวะเนี่ย
เหมือนเอลฟ์อะ
ก็มันจะเอาแหวนไปทำลายไง
ก็คือตัวกอลัมน์อ่ะพี่ฟิล์มต้องต้องดู
มึงไม่เคยดูเหรอ
ไม่ เหมือนเอ
Lord of the Ring
อ๋อ
ลฟ์เอลฟ์ในแฮร์รี่อะ
ต้องเป็นแหวนตระกูลลิดเดิลแน่ๆเลยกูจำได้แล้ว
อ๋อ ใช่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 
เด็กชายสมศักดิ์ บอกครูหน่อยสิว่านี่ตัวละครจากหนังเรื่องอะไร แฮร์รี่พอตเตอร์กับแหวนครองพิภพครับ มึง
อืม
อาทิตย์นี้ครูสั่งให้วาดนิทานอ่ะ มึงวาดเรื่องอะไรวะ
กูวาดเรื่องไข่ทองคำอะ
กูวาดเรื่องไข่ทองคำ
งั้นมึงวาดเรื่องลูกหมูสามตัวให้หน่อยดิ
ได้ได้ อ่ะ
อืมน่ารัก
เสร็จแล้ว
ทำไมมันเหมือนกันไปหมดเลยวะ ให้มันแตกต่างกันหน่อยดิ
งั้นแบบนี้โอเคไหม
มันก็ได้แหละ แต่มันดูไม่ค่อยเล่าเรื่องเลยปะวะ
แต่รู้สึกว่าสำหรับตัวเองนะรู้สึกว่าตอนนี้เหนื่อย
แล้วมันต้องยังไงวะ การบ้านกูนี่กูวาดแค่ไข่ทองคำใบเดียวจบเลยนะเนี่ย
ไม่รู้ว่าพี่ฟิล์มรู้สึกไหม
เอาแบบนี้เอาแบบนี้ตัวแรก
มันเหนื่อยตอนแรกแต่ตอนหลังสนุก
หรอ
นั่งกินอาหารชิวๆอยู่ที่บ้าน
นี่ก็อวยเหมือนกันนะเราเนี่ย
เพราะมันสร้างบ้านเสร็จก่อนคน
อืม
น้องๆคอมเมนต์มาได้นะรู้สึกว่าตอนนี้อวยเปล่าเอ้ยไม่ใช่รู้สึกว่าตอนนี้เหนื่อยเปล่า
อื่น ตัวที่สองเพิ่งสร้างบ้านเสร็จยังไม่ทันได้เก็บกวาด และก็ตัวที่สามกำลังสร้างบ้านอยู่เลย
แบบนี้น่าจะได้แล้วนะ
เออ แบบนี้แหละ เล่าเรื่องครบจบในตอน
จบในตอน
เฮ้ย
แต่กูทำให้ภาพมันเล่าเรื่องได้มากกว่านี้อีกนะ
ห้าตอห้ารอบจริงฮะ
ยังไงวะ อะไรวะเนี่ย แล้วหมูกูล่ะ
คือแบบนี้ หมูตัวแรกมันหนีไปแล้วไง เหลือแต่บ้านพังๆ
แล้วไอ้นี่คืออะไรอะ
กองโคลนไง ก็หมูมันชอบนอนในโคลนไม่ใช่เหรอ
แล้วไอ้เขียวๆนี่คืออะไรวะ
ก็หมาป่ามันเป่าลมไง
ผ้าห่ม
ผ้าปูเตียงมันเลยหลุด
อืมผ้าปู
เฮ้ย
แล้ว
เตียง
คุณก็จำได้นะ
ไอ้นี่คือ
ก็หมอนข้างไงเล่า
เฮ้ย
อ๋ออ๋อ
เอาจริงๆพี่ปิกนิกจำไม่ได้นะ
และไอ้นี่ก็โคลนเหมือนกันใช่ปะ
ใช่เลย
อืม
น่าจะ
เพื่อน
และคลิปนี้ไม่ค่อยได้กลับมาดูด้วยเพราะรู้สึกแบบ
แล้วไอ้หัวนี่มันยังไงวะ
คือไอ้หมูตัวที่สามเนี่ยมันรู้อยู่แล้วว่าหมาป่าจะมาทางปล่องไฟ
เหนื่อย
มันเลยโผล่หัวออกไปดูไง
เอาเว้ย เดี๋ยวกูไปส่งครูแล้ว
เอาเว้ยไปส่งครูโดนด่ากู
เด็กชายสมศักดิ์ ครูสั่งให้วาดนิทาน ไม่ใช่ให้วาดอาหาร
ไม่ใช่อาหาร
ครูสั่งให้วาดกิจกรรมวันสงกรานต์ว่ะ
โอ้โห
ของกูวาดคนนอนอยู่บ้านอ่ะ
ตอนนี้ยิ่งหนักกว่าตอนเมื่อกี้อีกไอตอนเมื่อกี้ว่าเหนื่อยแล้ว
มึงจะเอารูปคนนอนด้วยไหมล่ะ
กูคุ้นๆว่าสงกรานต์น่ะเขาจะไปทำบุญกันที่วัดนะ
โอ้โหไอตอนนี้ยิ่งทุเรศแบบ
งั้นวาดพระ
โอ้โหไม่กล้าดูเลย
มันต้องเป็นกิจกรรมดิ
ไม่กล้าดูผลงานตัวเองแล้วเนี่ย
จำไม่ได้แล้วว่ะ
ฟังเสียงตัวเองนะ
สงกรานต์นี่เขาทำอะไรกันบ้างวะ
ขอร้องเถอะ
สงกรานต์มันก็แค่วันหยุดยาว
โอ้ไม่นะ
ไม่เห็นมีกิจกรรมอะไรให้ทำเลย
มันกำลังจะมาแล้ว
เฮ้ย กูนึกออกแล้ว พระอาบน้ำ
ฮะอะไรนะ
กูคุ้นๆน่ะ
น้ำอาบพระ
พระอาบน้ำ น้ำอาบพระ อะไรสักอย่างเนี่ยหรอวะ
ยัง ยังยังยังตอนนี้ยังไม่ใช่ตอนที่ที่ที่สุด
ใช่เหรอวะ อ่ะอ่ะ ไม่รู้นะกูตามใจมึง
ต้องมีดินสอพองด้วย
ไอ้ดินสอพองนี่มันเป็นยังไงวะ
เออ กูคิดว่าน่าจะเป็นดินสอด้ามยาวๆแล้วมั้ง เหมือนไม้พองอะ
เฮ้ย
อ่ะแบบนี้
ยึกยักยึกยักไอ้คนทำช่อง
ตอนเด็กๆพ่อกูบอกว่าสงกรานต์เขาจะเล่นน้ำกันด้วยนะ
งั้นก็ใส่ห่วงยางเข้าไป
มึงว่าครบยังวะ
อืม
คนดูกอไปได้เลยนะฮะช่วงนี้
กิจกรรมวันสงกรานต์เนี่ย
ยังยัง
อย่าไปดูเลยฮะไม่น่าสนใจหรอก
มึงลืมไปอย่างนึง
อะไรวะ
เราฟังพี่ปิกนิกร้องเพลง
กระทงไง
ไม่
อ๋อ เออใช่ มันยังมีเพลงอยู่เลยนี่หว่า อย่าให้เทียนเปียกน้ำ
อย่าให้เทียนเปียกน้ำ
เดี๋ยวผลบุญไม่ส่ง
เดี๋ยวผลบุญไม่ส่ง
ผมจะ
ผมจะลอยกระทง
อย่าไปฟังมันครับตอนนี้
ในวันสงกรานต์
พี่จะไปนี้จะพูดอะไร
สงกรานต์
แบบนี้ครบเลย
โอ้
นักเรียนทุกคนคะ การบ้านช่วงสงกรานต์ถูกยกเลิกนะ
อืม
ครูประจำวิชาเมา ยังอยู่โรงพักอยู่เลย
นี่คือช่วงนี้
วาดไดโนเสาร์ให้หน่อยดิ
ยังไม่ให้พี่ฟิล์มมาช่วย
จะเอาไปส่งครูวัน
ใช
พากย์อยู่เลยนะ
่
พรุ่งนี้
อ่ามึงจะเอาพันไหนอ่ะ
กูอยากได้ไทแรนโนซอรัสเล็ก
กูกะแล้วว่ามึงต้องเลือกตัวเฉยๆแบบทีเล็ก
อ่า อันนี้ของดีอ่ะอันอันนี้ค่อยดีหน่อยไอไอสองคลิปที่ผ่านมานี่มัน
อ่ะเสร็จแล้ว
โห มึง ไปอยู่ไหนมาเนี่ย
ฝีมือไม่ได้ ปัดตกอ่ะคลิปเมื่อกี้
ไดโนเสาร์มันต้องมีขนด้วย
ใช่เหรอวะ
แมวสาวมีขน
เออมึงลองเปิด Google ดูดิ
แน่นอนนะ
เขาบอกทีเล็กมันต้องมีขน
อันนี้เรื่องจริงนะ
แต่ในหนังไม่มีนะ
ทีเล็กมีขนนะลองไปเปิดดูได้
ในหนังมันมั่ว ใส่ขนลงไปด้วย ทีเล็กกูเป็นหมาพุดเดิ้ลไปแล้ว
<laughs> ตลกอันเนี้ย
อ้าว แล้วมันต้องมีขนแบบไหนอ่ะ
ในปัจจุบันนะเสียงสมศักดิ์ใช่แหละ
แบบขนไก่อ่ะ
แบบขนไก่นะ
กูว่าเราวาดตามแบบหนังดีกว่ามั้งมันไม่แปลกๆหรอวะเนี่ย
เฮ้ย งั้นเอางี้ วาดเป็นฟอสซิลไปเลยแล้วกัน
เอาซะยากเลยมึง อ่ะ แบบนี้
เอ้ยแต่อันนี้วาดยากจริงเพราะว่าปกติไม่เคยวาด
เออพอได้อยู่
แต่แบบนี้ครูอาจจะติดว่าชิ้นส่วนโครงกระดูกมันดูไม่ค่อยสมจริงนะเพราะกูก็วาดมั่ว
กระดูกเลย
เอ้า แล้วจะทำไงดีวะ
อือหือ
ต้องแบบนี้
อืม
อะไรวะเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
ก็ไดโนเสาร์ที่เพิ่งโดนอุกกาบาตชนไง
สุดยอด
อ๋อเออ เหมือนจริงดี
น่าอร่อย
และไม่ต้องห่วงว่าสัดส่วนกระดูกจะผิดด้วย เด็กชายสมศักดิ์ นี่มันไดโนเสาร์พันธุ์อะไร ไทแรนโนซอรัสเล็กครับ ครูนึกว่าไก่ย่างวิเชียรบุรีนะเนี่ย
ครูนึกว่าไก่ย่างวิเชียรบุรีนี่
วาดรูปโจรสลัดให้หน่อยดิ จะเอาไปส่งครูวันพรุ่งนี้
ครูสั่งให้วาดอะไรก็ได้ในทะเลไม่ใช่เหรอวะ
เอาจริงๆตอนนั้นก็ถือว่าแบบมีไอเดียอะไรในการ
นี่กูวาดแค่ลูกมะพร้าวเองนะเนี่ย
โจรสลัดมันก็อยู่ในทะเล
วาดเยอะนะ ปัจจุบันนี้
อืม
ไง
เหมือนแบบ
ถ้าวาดโจรสลัดก็ต้องเป็นคนนี้แหละวะ
อะไรดีวะ จะอะไรแปลงเป็นอะไรดี
แล้วนี่ใครเนี่ย มันโจรสลัดยังไงวะ
มึงไม่รู้จักได้ไงเนี่ยนี่โจรสลัดที่ดังที่สุดแล้วนะ
ลูฟี่ไม่ใช่เหรอวะที่ดังที่สุดอะ
คือลูฟี่มันก็ดังแต่ไอตัวนี้มันก็ดังนะเว้ย
เออ ถ้างั้นมึงใส่หมวกให้หน่อยดิ หมวกอะไรวะเนี่ย
ก็หมวกโจรสลัดไง
อือหือ
ไม่เห็นคุ้นเลยวะ เอาแบบคุ้นๆหน่อยดิ
งั้นแบบนี้
ลูฟี่มันไม่ได้ใส่แบบนี้น่ะ
อืมอันนี้ค่อยเหมือนโจรสลัดหน่อย
อ๋อ มึงจะเอาหมวกแบบลูฟี่แต่ก็ไม่บอกกู
แต่จริงๆอะแจ็คสเปโร่จริงๆมันใส่แบบนี้
อืม
เออ แบบนี้แหละ แต่พอดูอย่างนี้มันดูไม่รู้ว่ะ
บอกลูฟี่มันก็มา
ใช่
ว่าเป็นโจรสลัดอะ
ช่วงแรกๆนี่ยังไม่ค่อยได้ใส่
งั้นต้องแบบนี้ไปเลย
Easter egg ลงไปนะนี่ก็ดูอยู่ว่าแบบ
ยังไงก็โจรสลัด
มันดูเหมือนคนพิการนะดิ
ได้ใส่ Easter egg ไปตอนไหนไปบ้าง
เอาออก เอาออก เฮ้ย แต่เดี๋ยว กูชอบตะขออะ เปลี่ยนเป็นถือตะขอได้ปะ
ได้ได้
มาละ
กูติดอีกแค่อย่างเดียวว่ะ คือไอเนี่ยมันถือขวดเหล้า เดี๋ยวครูว่ากูอีก เปลี่ยนเป็นถืออย่างอื่นได้ปะวะ
โจรสลัดไม่ถือขวดเหล้า
งั้นก็ต้องถืออย่างอื่นที่มีประโยชน์แล้วกัน ทำไมต้องถือข้าววะ
ระหว่างเหล้ากับข้าวอันไหนมีประโยชน์กว่ากันล่ะมึง
มันมีเหตุผลนะฮะ
อืม
เออจริงด้วย
ไม่ได้แบบ สักมาแต่มั่วๆนะครับผม
ไอเด็กชายสมศักดิ์ ใครเขาทำนากันกลางทะเลกันฮะ
นั่นสิ
มึง พรุ่งนี้ครูศิลปะคนใหม่เขา
สมัยก่อนเสียงแตกมากเลย
อืม
ขอให้รวบรวมผลงานเก่าๆไปส่งเขาอะ
อ๋อ อันนี้ภูมิใจมาก
อ่ะ แล้วไงวะ
มึงดูคะแนนกูดิอย่างรูปบ้านเนี่ยกูได้ศูนย์เฉยเลย
ลง TikTok วันแรกขึ้นล้านเลยอะคลิปเนี้ย
แต่ครูที่ให้คะแนนเราเขาย้ายออกไปแล้วไม่ใช่เหรอวะ
คนใครเป็นคนแนะนำนะ
พี่ฟิล์มเป็นคนแนะนำนะฮะ
ย้ายแล้วมันทำไมวะ
ก็ไม่มีใครรู้ไงว่าจริงๆมึงได้คะแนนเท่าไหร่
แต่ว่าไอเดียการเปลี่ยนคะแนนก็พี่ปินิกนะครับผม
เติมหนึ่งเข้าไปตัวหนึ่งมึงก็ได้สิบคะแนนแล้ว
เยี่ยมเยี่ยม
ต้องขี้โกงพอตัวถึงจะคิดมุกพวกนี้ออก
เฮ้ย แบบนี้ก็ได้เหรอวะ แต่รูปแบทแมนเอาไงดีวะ คือผอ.เขาโกรธมากอะเลยฉีกรูป
แต่ละรูปมีแบบ
อืม
กูทิ้ง
มีทริคไม่เหมือนกัน
มึงก็บอกไปสิว่ามึงทำขาดเอง ส่วนที่มีคะแนนเต็มสิบเลยขาดหายไป
โอ้โหได้เต็มสิบแบบภาพเนี้ย
เออว่า
ถูกต้อง
เอาแล้วอย่างรูปตำรวจนี่ครูให้กูสิบคะแนนเต็มแต่เขียนกำกับว่าให้มองหาอาชีพอื่นด้วย เอาไงดีวะ
ไม่ยากไม่ยาก แค่เติมคำเข้าไปก็ดูดีแล้ว
มองหาอาชีพอื่นด้วย อย่างเช่นจิตรกร เพราะเธอมีความสามารถ
มีความสามารถ
ฟังดูดีไหมล่ะมึง
ขี้โกงอ่ะภูริศนี่สุดยอด
อันนี้งานกลุ่มรูป ยู เอฟ โอ ของพวกเราอะ
อ๋อ
ตอนแรกครูเขาให้สิบคะแนนเต็มแล้วนะ แต่พอกูบอกว่ารูปนี้พวกเราวาด ยู เอฟ โอ ครูเลยให้แค่สี่คะแนนเองว่ะ
จริงๆตอนแรกถ้ามึงไม่บอกครูว่าเราวาด ยู เอฟ โอ ก็จบแล้วนะ
อืมจริง
เอางี้ เติมขีดเข้าไปหน่อยก็ได้ A บวกแล้ว
เฮ้ย มึงเก่งจังวะ
มีภาพอะไรวะ เอามาเอามามา
อันนี้รูปวัวโดมอ ครูให้แค่ห้าคะแนนเองว่ะ เขาบอกว่ากูวาดผิดเรื่อง เอาไงดีวะ
ได้แค่ห้าคะแนนใช่ไหม งั้นมึงเติมคำว่าดาวเข้าไป
อือ
นี่
แบบนี้ก็เป็นห้าดาวดิ
หือ
ความขี้โกงของพี่ปินิกเนี่ย
สุดจัดเลยว่ะ แล้วรูปเนี้ยเอาไงดี
ร้ายกาจจริง
ครูไม่ได้ให้คะแนน แต่เขียนว่านิทาน ไม่ใช่อาหาร
แบบนี้ต้องเพิ่มคำเข้าไป
ไม่ใช่นิทาน ไม่ใช่อาหารแต่เป็นผลงานศิลปะ
แต่เป็นผลงานศิลปะ
ฟังดูยิ่งใหญ่ไหมล่ะมึง
อืมฟังดูยิ่งใหญ่ไหมล่ะมึง
รูปนี้ไม่มีคะแนนเพราะวันนั้นครูเมาช่วงสงกรานต์น่ะ
งั้นรูปนี้มึงเขียนสิบคะแนนเองไปเลย
จัดไปดีคะ
จัดไปดิครับ
เฮ้ยไม่จำได้ด้วยโหดจัด
รูปนี้จะแก้ยังไงดีวะ ครูให้กูแค่หกคะแนน เขาบอกว่ามันไม่เหมือนไดโนเสาร์อะ มันเหมือนไก่ย่างมากกว่า
รูปนี้มึงแค่กลับหัวและเอาไปส่งครู
อ๋อ แบบนี้ก็เป็นเก้าคะแนนแล้วดิ
ใช่เลยเพื่อน
อันนี้รูปสุดท้ายแล้ว รูปโจรสลัด ครูให้คะแนนดีลบ จะทำยังไงดีวะ
งั้นต้องแบบนี้
เฮ้ย
โอ้โห
เราเราภูมิใจทริคนี้
G O
อันเนี้ยสุด
สุดเลยนะ
O D
ยอด
เออเพราะรู้สึกว่าแบบโอ้เก่งว่ะคิดได้ไงวะเนี่ย
กู๊ด ทำไมมึงฉลาดจังวะเนี่ย
คนที่จะได้เป็นตัวแทนไปแข่งประกวดวาดรูประดับโรงเรียนคือ
<laughs>
เด็กชายสมศักดิ์
เด็กชายสมศักดิ์
เฮ้ย นี่นี่เป็นครั้งแรกที่พี่ฟิล์มพากย์ในช่องพี่เลยนะ
มึง จะทำยังไงดีวะ กูต้องเป็นตัวแทนไปแข่งวาดรูปเนี่ย
มึงก็ไปสิ
มึงก็รู้ว่ากูวาดรูปไม่เป็น
อื
ที่ผ่านมากูก็ให้มึงวาดตลอด
ม จะเชื่อมกับ อี พีล่าสุด
เด็กชายสมศักดิ์ไปพบอาจารย์ที่ห้องวิชาการ
ถูกต้องครับผมใช่
อืม
เรื่องทั้งทั้งตอนเนี่ยเชื่อมกับโรงเรียน
ผมมาแล้วครับคุณครู
สมศักดิ์นี่เจษฎาเธอทั้งสองคนคือตัวแทนไปแข่งวาดรูปของโรงเรียน
พิสดารหมดเลยลองกลับไปดูกันได้นะ
สมศักดิ์ ฉันกะไว้แล้วว่าต้องเป็นนาย เอ้า นายเองเหรอ สบายดีไหม
ครูอยากให้พวกเธอลองวาดรูปร่วมกันก่อนไปแข่ง
ตอนนี้เจษฎาเริ่มเป็นเสียงแบบเสียงปัจจุบันแล้วเสียง
ถือว่าเป็นการ
อืม
เจษฎาเริ่มแบบ
ฝึกฝีมือ เอางี้
ใช้ได้
พวกเธอวาดรูปโรงเรียนในฝันให้ครูดูหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวครูมา
เอาเลยสมศักดิ์ นายเริ่มก่อนเลย
แต่ก็แต่ก็ยังแบ่งๆนะยังแป่ง
คือฉันอยากให้โรงเรียนอยู่บนภูเขาอะเวลาไปเรียนจะได้ดูวิวได้แบบนี้ อีกแล้วเหรอ อะไรกันเนี่ย นี่มันกะลามะพร้าวชัดๆ ฮะ หรือว่ามันจะบอกว่าการศึกษาในโรงเรียนก็เหมือนกับกบในกะลา
อืม
ยังมีการศึกษานอกโรงเรียนที่ต้องเรียนรู้อีกมากมาย เข้าใจแล้วแหละสมศักดิ์ นายนี่สุดยอดจริงๆ งั้นฉันจะเป็นคนลงสีให้เอง คือฉันว่าโรงเรียนน่าจะต้องมีล้อด้วยนะ ไว้ขับไปรับส่งนักเรียนไง ล้อแบบล้อรถอย่างนั้นเหรอ ไม่ใช่แบบนี้
ๆล้อแบบล้อรถอย่างนั้นเหรอ
อืม
ฉันอยากให้มันเป็นสีขาวๆมากกว่า เหมือนลูกหิมะที่กลิ้งไปบนพื้นน่ะ
สุดยอด
นี่มันคิดอะไรของมันอยู่ สิ่งนี้ต้องการจะสื่ออะไรกันแน่ แล้วก็ถ้าวันไหนน้ำท่วมหรือต้องไปรับนักเรียนที่อยู่กลางทะเล ก็จะต้องมีไม้พายยื่นออกมา อันนี้คือไม้พายอย่างนั้นเหรอ ใช่ใช่นายลงสีเลย
ไม่พ่าย
แต่เสียงเสียงเจษฎาตอนนี้ยังยังไม่ค่อยได้เลย
นี่แหละโรงเรียนในฝัน นายว่าไงบ้าง เออ คือว่า นี่เที่ยงเลยนะเนี่ยเมื่อไหร่ครูจะมา
ยังมีแบบเสียงหายๆบ้างนิดหน่อย
หิวแล้ว เข้าใจแล้ว
เข้าใจแล้ว
ภาพนี้มันต้องมองกลับหัว
นี่มันต้องให้หนักแน่นหน่อยดิ
อืม
มันไม่ได้จะบอกว่าการศึกษาในโรงเรียนคือกบในกะลา แต่คือความสุขในกะลาต่างหาก รสชาติอันหอมหวานของไอติมมะพร้าว
สุดยอด
คือความสนุกตอนเรียนหนังสือ ช้อนทั้งสองคัน คือการแบ่งปันและความมีน้ำใจ
อืม
นี่
และสีขาวของไอติมมะพร้าวคือความบริสุทธิ์ของเด็กๆอย่างพวกเรา
อือหือ
อืมลึกซึ้ง
นายเองก็ลงสีเก่งเหมือ้นกันนะเนี่ย
คิดได
นายทำให้ฉันเหมือนเป็นเด็กหัดวาดรูปบนกำแพง ฝีมือของนายกับฉันมันช่างต่างกันเหลือเกิน อาจารย์สมศักดิ์ได้โปรดรับผมเป็นลูกศิษย์ด้วยเถอะครับ
อืมเนี่ย
นี่นาย
บาง
จุดเริ่มต้น
ไม่สบายหรือเปล่าเนี่ย
บางคนยังไม่รู้นะว่าแบบเออเจษฎาทำไมเรียก
ไหนไหนสมศักดิ์เจษฎาวาดไปถึงไหนแล้ว
เรียกสมศักดิ์ว่าท่านอาจารย์
นี่ครับคุณครู รูปของพวกเรา
ก็ เออ
เอาล่ะเจษฎา
คุณครูพูดไม่ออกเลย
วันนี้เราจะต้องชนะการประกวดวาดรูปให้ได้
คุณครูแบบงง อันนี้ อี พี สุดท้ายเอ้ยเป็นตอนสุดท้ายของอีพีหนึ่งแหละเพราะว่าสมัยก่อนเอารวมรวม
เพื่อชื่อเสียงของโรงเรียนวัดสวนส้มของเรา ได้เลยครับ
เอามา
รวมกัน
ท่านอาจารย์สมศักดิ์
รวมเนาะ
ผู้เข้าแข่งขันทุกคนโปรดทราบ
แต่ก่อนพี่จะทำลงวันศุกร์ใน TikTok นะแล้วก็หลังๆก็เอามารวมรวมกันแล้วก็ทำลง
โจทย์ที่ผู้เข้าแข่งขันจะต้องวาดก็คือ ผีไทย
YouTube
เอาล่ะ งั้นเริ่มจากวาดเส้นก่อนแล้วกัน ไอ้นี่มันคืออะไรล่ะครับท่านอาจารย์
เหมือนลำไส้เลย
ก็เส้นผัดไทยไง
ใช่ไงพี่ฟิล์ม
เอิมท่านอาจารย์ครับ โจทย์ให้วาดผีไทยนะครับ ไม่ไม่ฉันได้ยินว่าผัดไทยนะ ผัดไทยอย่างนั้นเหรอ ไม่สิ นี่จะต้องเป็นแผนการของอาจารย์แน่ๆ ได้ครับท่านอาจารย์ งั้นเดี๋ยวผมจะเป็นคนลงสีให้เอง
แต่จะบอกว่ารูปเนี้ยก็เป็นรูปที่วาดยากรูปหนึ่งนะเพราะว่า
อืม
โอเคเลย
เออเหมือนมันต้องดีไซน์เยอะดีไซน์ตอนตอนที่พี่ปินิกออกแบบอะครับพี่ฟิล์มว่าแบบ
แล้วก็วาดต้นหอมลงไปด้วย ผมระบายสีให้ครับ แล้วก็ใส่ไอ้นี่
จะให้มันเป็นกระสือยังไงแล้วให้มันดูเป็นผัดไทยด้วย
ไอ้นี่คืออะไรครับท่านอาจารย์ไข่เจียวไง
อืมมีแอบเฉลยเหรอเพราะใครไม่เคยดู
เคยเห็นอยู่ในผัดไทยนะ
ดูอยู่แล้วน้องๆดูกันอยู่แล้วน้องๆเคยดูกันอยู่แล้วเนี่ยเหมือนแบบเขามาดู
รับทราบครับ แล้วก็มะนาว
react เราไง
ได้ครับ
อ๋อ
เราจะบอกแบบแบบเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย
ใส่กุ้งลงไปตัวหนึ่ง ครับผม แล้วก็เติมผักกาดเพื่อความสวยงาม
อืม
กุ้งเนี่ยแทนหัวใจ
จะระบายสีในนี้เลยครับ
แล้วผักกาดเนี่ยแทน
อืม
ตกแต่งนิดหน่อย
ปอด
อะไรกัน นี่มันยังไม่ใช่ผีไทยเลยนะเนี่ย ทำไมเรามองไม่ออกว่าท่านอาจารย์คิดอะไรอยู่ ไม่ว่าจะมองมุมไหนๆ มันก็แค่ผัดไทยหน้าตาแปลกๆเท่านั้น
อืมหน้าตาแปลกจริง
ฉันว่ามันต้องมีคนกำลังกินด้วยนะ เอางี้ นายวาดบ้าง เดี๋ยวฉันเป็นคนลงสีให้เอง เดี๋ยวก่อน ถ้าเติมหัวคนเข้าไปตรงนี้ มันก็จะ ฮะ
เออ
เข้าใจแล้ว
เสียงไอ้
อืม
ท่านอาจารย์
เจษฎามึงนี่
ต้องการจะวาดผีไทยตั้งแต่แรก
เออ
แต่ใส่ความเป็นไทยในรูปแบบอาหารลงไป
อือหือ
ผัดไทยผีไทยผีไทยผัดไทย
ผีไทย ผัดไทย
คิดถูกจริงๆ ที่ติดตามเป็นลูกศิษย์ท่านอาจารย์
อืม
งั้นผมจะวาดให้เต็มที่เลยนะครับ
คิดถูกจริงๆ
โอ้โห ลายเส้นนายก็สวยนะเนี่ย เก่งพอๆกับเพื่อนฉันเลย
แต่ลายเส้นน่ากลัวเนี่ย
มามาเดี๋ยวฉันลงสีให้เอง
ตอนจำได้ว่าตอนที่คิดไอเดียเนี่ยและทำคลิปเนี่ย
ท่านอาจารย์เลือกลงสีสไตล์โกธิก
ตอนนั้นอะ
ให้เข้ากับภาพของเรา
วางแผนไว้เลยว่าเดี๋ยวจะต้องมีตอนหนึ่งที่เจษฎาจะต้องสู้กับภูริศพี่ฟิล์มจำได้ป่ะตอนนั้น
ทำให้รูปนี้ ดูเป็นผีที่น่ากลัวขึ้นแต่ก็ยังคงความ
อืมอืมอืม
พี่ปินิกเล่าให้ฟังว่า
สดใสเป็นการผสมผสาน
เดี๋ยวจะต้องมีเจษฎาสู้กับภูริศสักครั้งหนึ่ง
ทั้งเชิงศิลปะและเชิงความหมายอย่างแท้จริง อนาคตถ้าท่านได้เป็นศิลปินแห่งชาติ
แล้วก็มีนะอยู่ใน อีพีสามนะ
ผมคงจะไม่สงสัยเลย เอาละเจษดา ไปส่งกันเถอะ ได้เลยครับท่านอาจารย์สมศักดิ์
อืมท่านอาจารย์สมศักดิ์
และโรงเรียนที่ได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดวาดรูปก็คือ โรงเรียนวัดสวนส้ม
เอาอ่ะจบแล้วฮะโอ้ช่วงแรกๆจบแบบไม่มีไม่มีอะไรด้วยนะไม่มีเขาเรียกว่าแบบ
อืม
เออโปรดติดตามตอนต่อไปหรือไม่ก็แบบว่า
ตามตอนต่อไปการ์ตูนช่องใหม่ๆมาทุกวันศุกร์
เอออะไรอย่างเงี้ยแบบช่วงหลังๆมันจะมีอย่างนั้น
ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะ
ก็เอ่อจบแล้วนะครับ
จบแล้วนะ
น้องๆถ้าเกิดเอ่อชอบแบบให้พี่ reaction อย่างนี้อีกก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับพี่พี่ปินิกกับพี่ฟิล์มจะได้มา reaction กันอีกอีกครั้งหนึ่งนะแล้วก็เอ่อสำหรับท่านอื่นๆนะที่จะ reaction ช่องพี่ปินิกเอ่อขอไม่อนุญาตนะครับพี่พี่สองคน react กันเองนะแล้วก็ถ้าเกิดแบบอยากดูคลิปอื่นๆก็สามารถเข้ามาดูคลิปที่ช่อง Picnic Cartoon ได้นะครับผมวันนี้ก็
คอมเมนต์กันไว้ข้างล่างได้เลยนะคะ
ครับผมวันนี้ก็ขอบคุณมากเลยนะครับที่รับชมนะครับผมสวัสดีฮะเจอกันคลิปหน้าครับผม
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ